สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนายเจเสคนเดิมนะอ่ะตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆนะครับว่าอยากให้ผมเนี่ยเล่นในส่วนของ Genshin Impact ด้วยมือถืออีกหนึ่งรอบผนวกกับวันที่ สิบหกเนี่ยก็มีการรีเซ็ตของ abyss 4.1 ในรอบแรกนะครับ ดังนั้นในวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะนำมือถือมาใช้ในการจบ abyss 4.1 ในรอบนี้กัน แต่แน่นอนนะครับว่าผมได้ทำในส่วนของไกด์ในการจบคอนเทนต์ abyss 4.1 ไปเรียบร้อยแล้วกับคลิปเคล็ดไม่ลับในการผ่าน Spiral Abyss 4.1 ซึ่งในคลิปนั้นจะครอบคลุมไปหมดเลยนะครับทั้งในส่วนของเทคนิคการเล่นนะครับวิธีการแพ็คมอนรวมถึงวิธีการจัดทีม โดยล้อมรอบอยู่แค่ตัวละคร สี่ ดาว ดังนั้นในคลิปนี้เราอาจจะไม่ได้พูดถึงในเรื่องของเทคนิคของการผ่านในส่วนของ Spiral Abyss มากนะครับ แต่หลักๆแล้วเนี่ยเราจะคุยถึงเรื่องทีมเป็นสำคัญ เพราะแน่นอนว่าสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับผู้เล่นมือถือเนี่ยก็คือการควบคุมต่างๆ มันค่อนข้างยากเนาะ การจะปัดกล้องไปมา การจะหมุนควงอะไรต่างๆเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างยาก ดังนั้นทีมที่แรงแต่ว่าควบคุมได้ยากเนี่ยเลยไม่ค่อยเหมาะกับผู้เล่นมือถือสักเท่าไหร่ ทีมที่เหมาะสมมากกว่าเนี่ยคือทีมที่อาจจะมี damage เบาลงมาหน่อยแต่ว่าเล่นได้ง่ายกว่ามากๆนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาคุยถึงทีมพวกนี้กัน ว่าสำหรับ abyss 4.1 เนี่ยมีทีมอะไรที่ค่อนข้างเล่นง่าย และก็น่าสนใจในการเอามาใช้ในการผ่านในครั้งนี้ โดยในคลิปนี้เนี่ยเราจะใช้มือถือเครื่องนี้เลยนะครับกับตัวของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra ซึ่งเขาเคลมเลยว่า ซี พี ยู ของเขาเนี่ยแรงมากๆ จนสามารถทำให้เล่น Genshin ได้แบบไม่กระตุก พร้อมกับมีฟีเจอร์ในส่วนของ Bypass Charging ทำให้เวลาที่เราเล่นไปชาร์จไปเนี่ยนะครับมือถือไม่ร้อนเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพิสูจน์ในประเด็นนี้กันด้วยนะครับว่าเครื่องไม่ร้อนจริงไหมแล้วก็สามารถเล่น Genshin ได้ลื่นไหลขนาดไหน เอาละครับพอเพื่อนๆเข้าใจตรงกันแล้วเนี่ยก็อย่ามัวรอช้าดีกว่านะครับกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องพอจอไว้แล้วเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับ อ่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับผมพาเพื่อนๆมาเซตหน้าจออะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนเนาะซึ่งเราก็จะเซตภายในเกมเลยนะครับอ่ะมาดูที่ในส่วนของหน้าจอการแสดงผลกัน อันนี้เป็นค่า default ของตัวเกม Genshin Impact เองนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเนื่องจากตัวของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยเขาเคลมว่าในส่วนของ ซี พี ยู Snapdragon แปด Gen สอง เขามันแรงมากๆใช่ไหมดังนั้นในวันนี้เราเราก็จะปรับในส่วนของกราฟิกให้มันแรงขึ้นตามเนาะเพื่อเป็นการ test ในส่วนของ ซี พี ยู ไปด้วย ซึ่งนะครับผมก็จะปรับในส่วนของ เอฟ พี เอส ขึ้นมาอยู่ที่ หกสิบ ซึ่งเป็นค่าที่สูงที่สุดของตัวเกมเลยเนาะแล้วก็ในส่วนของภาพคุณภาพเอฟเฟกต์เนี่ยผมก็จะปรับขึ้นมาในระดับกลางนะครับแล้วก็ในส่วนของ motion blur ก็ปรับเป็นระดับสูง จริงๆ เท่าที่ลองเล่นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนอื่นเนาะเช่นคุณภาพเงา Visual Effect คุณภาพเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยจริงๆ เพื่อนๆ สามารถปรับระดับสูงได้เลยนะ เครื่องไม่กระตุกเลย เพียงแต่ว่าพอจอมีปัญหาเรื่องความแก่ของตัวเองนิดหน่อยนะครับเวลาที่พอจอเล่น เอฟ พี เอส หกสิบ แล้วก็เอฟเฟกต์ระดับสูงพร้อมกับต้องมานั่งหมุนจอไปมาอะไรแบบนี้พอจอค่อนข้างมึนง่ายนะครับพูดง่ายๆว่ามี motion sickness นั่นแหละเพราะงั้นในส่วนของภาพต่างๆ พอจอขอปรับเป็นระดับกลางละกันเพียงแต่ว่าใครที่ไม่ได้สูงอายุเท่าพอจอเนี่ยทุกคนก็สามารถไปปรับเป็นระดับสูงได้นะครับสามารถเล่นได้สบายๆเลย ห้องนี้เปิดห้องมาเนี่ยเพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบทำ damage นะครับในช่วงต้นตอนที่บอสมันกำลังลุกเนี่ยค่าต้านทานธาตุของมันสูงมากเนาะเราจะตีมันไม่ค่อยเข้านะครับจังหวะที่สำคัญจริงๆเนี่ยคือจังหวะที่บอสมันสร้างเกราะขึ้นมาแล้ว จังหวะนั้นเนี่ยเราค่อยซัด damage เข้าไปเนาะสิ่งสำคัญของห้องนี้คือเรื่องของการละลายเกล็ดเกราะธาตุของ monster ซึ่งมันเป็นธาตุไฟฟ้านะครับธาตุที่สำคัญที่สามารถใช้ในการละลายได้เนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ธาตุด้วยกัน ก็คือธาตุไฟ ธาตุไม้แล้วก็ธาตุน้ำแข็ง สามธาตุนี้ละลายได้ดีเท่าๆกันนะครับเพราะงั้นเพื่อนๆสามารถใช้ธาตุไหนก็ได้แล้วก็หลังจากละลายเกจโล่ของมันได้แล้วเนี่ยที่เหลือก็ง่ายแล้วเนาะเพราะบอสตัวนี้ค่าต้านทานธาตุของมันจะสูงตอนที่มันมีเกราะซึ่งถ้าเกราะของมันถูกทำลายแล้วเนี่ยตัวมันก็จะบางลงมากๆลองสังเกตที่เลือดของ monster ดูนะครับก็จะเห็นว่ามันละลายเป็นน้ำเลยดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในห้องนี้คือเรื่องของการละลายเกจโล่นะครับ อ่ะเนื่องจากว่าไม่ใช่ทีมปกติทั่วไปเพราะงั้นผมขออนุญาตพาเพื่อนๆมาดู build ของแต่ละตัวละครนิดนึงละกันเนาะในส่วนของอายากะเนี่ยโดยปกติแล้วเรานิยมใส่เป็นตัวของสีปีศาจใช่ไหมครับแต่ว่าในทีมนี้เนี่ยมันไม่มีออร่าน้ำแข็งเนาะส่วนใหญ่แล้วบนหัว monster มันจะเป็นธาตุไฟกับธาตุไม้ดังนั้นหมายความว่าเซตสี่ของสีปีศาจมันก็จะไม่ทำงานนะครับส่วนตัวก็เลยแนะนำว่าให้เราเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวของสอง Noblesse สองปีศาจแทนซึ่งพอเราเปลี่ยนมาเป็นสอง Noblesse สองปีศาจไปแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราหายไปก็คือในส่วนของค่า cri rate ใช่ไหมดังนั้นในส่วนหัวโดยปกติแล้วเดิมทีเราใช้เป็นค่า critical damage ก็ควรจะต้องเปลี่ยนมาเป็นในส่วนของ cri rate แทนเพื่อช่วยทำให้ damage ของอายากะของเรามันเสถียรมากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ stat โดยภาพรวมของตัวละครก็จะเห็นว่าในส่วนของค่า cri rate ของอายากะของผมมันก็จะสูงขึ้นใช่ไหมแล้วก็ค่า critical damage ของผมมันก็จะ drop ลงทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะเราไม่มีเซตสีปีศาจแล้วนั่นเองนะครับส่วนตัวละครอื่นก็บิวตามปกติได้เลยเนาะในส่วนของเซงหลิงเนี่ยก็ใช้เป็นตัวของหอก The Catch แล้วก็ Artifact ก็ใส่เป็นสี Emblem ส่วนไนดะเนี่ยจริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องใส่เป็นเซตสี Deepwood Memory ก็ได้นะครับคุณสามารถใส่เป็นสี Tenacity ก็ได้เพราะทีมนี้ damage ธาตุไม้ไม่ใช่ damage หลักเนาะ damage หลักของเรามาจากธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำแข็งดังนั้นการใส่สี Tenacity เพื่อช่วยแจก เอ ที เค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวของแสงหลิงกับอายากะก็เลยมีประโยชน์มากกว่าสี Deepwood Memory นะครับอ่ะแต่ว่าผมไม่ได้ฟาร์มสี Tenacity ไว้ผมก็เลยใช้เป็นสี Deepwood Memory เหมือนเดิมอ่ะแล้วก็สิ่งสำคัญสำหรับทีมนี้อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือในทีมนี้ควรจะต้องหาคนใส่อาวุธเฟลเนสเยอะๆถามว่าทำไมเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าในทีมนี้เราไม่มีแบตเตอรี่ให้อายากะจริงไหมครับโดยปกติแล้วทีมแช่แข็งหรือว่าทีมปกติของอายากะทั่วไปมักจะมีแบตเตอรี่น้ำแข็งหนึ่งตัวเช่นตัวของเดียวนาหรือว่าโรซาเลียเป็นต้นดังนั้นเราต้องหาอนุธาตุเพิ่มเติมให้กับตัวของอายากะดังนั้นอาวุธเฟลเนสเลยค่อนข้างตอบโจทย์นะครับซึ่งในที่นี้ผมใส่ให้กับตัวของไนดะหนึ่งคนนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของเบนเนตซึ่งก็ช่วยทำให้อายากะของผมเนี่ยสามารถ gen energy ได้ทันนั่นเอง อ่ะส่วนห้องแรกนะครับปัญหาหลักของห้องนี้คือ monster มันเยอะมากเนาะมันทำให้ถ้าเราเลือกทีมไม่ดีเนี่ยเราจะเคลียร์ monster ในแต่ละตัวได้ค่อนข้างช้าและสุดท้ายเราก็จะทำเวลาได้ไม่ทันดังนั้นสิ่งสำคัญในห้องนี้ก็คือการเลือกตัวละครที่มี damage เอ โอ อี จัดๆเข้ามาในทีมเยอะๆซึ่งในที่นี้ก็จะเป็นหน้าที่ของสามตัวละครด้วยกันก็คือตัวของนิเวเลตเปโตแล้วก็ตัวของคาซึฮะนั่นเองสามตัวละครนี้เรียกได้ว่าเป็นเทพเจ้าแห่ง เอ โอ อี เลยนะครับเปโตเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการ chain ไฟฟ้าได้ค่อนข้างเยอะการชาร์จโจมตีหนึ่งครั้งเนี่ยเปโตสามารถ chain ไฟฟ้ากันได้สูงสุดถึงห้าครั้งเลยนะครับเพราะงั้น damage ส่วนตัวของเปโตถือว่าสูงมากๆนิวเลตเช่นกันการชาร์จโจมตีของเขาเนี่ยมี เอ โอ อี ที่ค่อนข้างกว้างมากๆเนาะทำให้สามารถกวาดโดน monster ได้หลายตัวและเราก็มีตัวของคาซึฮะในการช่วยรวบทำให้ monster อยู่ใกล้ๆกันมากขึ้นและก็ buff สองตัวละครที่ผมเพิ่งกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้มันเลยทำให้ทีมนี้ค่อนข้างเหมาะมากๆในการเอามาเจอกับสถานการณ์แบบนี้เนาะก็จะเห็นว่า monster ทุกตัวมันตายไปไวมากๆเอาจริงแล้วการเล่นนิเวเลตเนี่ยมีเทคนิคนิดหน่อยเนาะก็คือในสถานการณ์ เอ โอ อี เนี่ยเพื่อนๆสามารถ pan กล้องไปมาเพื่อช่วยเพิ่ม ดี พี เอส ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าเวลาที่เรากดชาร์จโจมตีแล้ว pan กล้องไปมาเนี่ย เอ โอ อี ของ Neuvillette ในการทำ damage ของเขาเนี่ยจะใหญ่มากขึ้น มันทำให้เราสามารถรับมือกับสถานการณ์มอนหมู่ได้ดีนะครับอ่ะแต่ในกรณีที่เป็นมอนเดี่ยวเนี่ยอันนี้เพื่อนๆยิงตรงๆไปเลยนะครับ การหมุนไปมาไม่ช่วยอะไรอ่ะแต่ว่าถ้าถามว่าจำเป็นไหมที่ต้องทำนะครับก็บอกเลยว่าไม่จำเป็นเนาะทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าผมแทบไม่ส่ายกล้องเลยสุดท้ายแล้วก็ยังสามารถเคลียร์ได้ไวอยู่เหมือนกัน ดังนั้นเทคนิคนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับใครทำได้ก็ทำใครทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะแค่กด skill ต่างๆตามปกติแล้วก็เล่นตามปกติได้เลยนะครับ
Be not perturbed. Be sanctified. Settle down.
สำหรับห้องนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีเทคนิคอะไรเลยนะครับ monster โดยภาพรวมแล้วเลือดค่อนข้างน้อย แล้วก็จำนวนเนี่ยก็น้อยเหมือนกัน มันทำให้เราสามารถผ่านได้อย่างสบายๆดังนั้นเพื่อนๆถนัดทีมไหนเนี่ยสามารถหยิบมาใช้ในห้องนี้ได้เลยเต็มที่นะครับไม่มีปัญหาอะไรเลย ปัญหาหลักๆของห้องนี้จริงๆแล้วมันจะไปอยู่ใน wave หลังนะครับก็คือตัวของ monster ที่เป็นหุ่นยนต์ทั้งสองตัว monster สองตัวนี้มีท่าที่ขัดจังหวะเราค่อนข้างเยอะ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับผู้เล่นมือถือนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าสำหรับผู้เล่นมือถือในการ dash หลบถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างทำได้ยากประมาณนึง ดังนั้นใครอยากตัดปัญหาในห้องนี้ให้สบายๆเนี่ยก็หาตัวละครโล่มาใส่ตัวหนึ่งแล้วกัน เราจะได้ไม่โดนขัดจังหวะเวลาเราทำ damage เล่นมาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของภาพเนี่ยค่อนข้างลื่นไหลมากเลยเนาะ หกสิบ เอฟ พี เอส ภาพกลางเนี่ยในส่วนของเครื่อง Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม เนี่ยสามารถทำงานได้สบายๆเลย เพราะงั้นบอกเลยว่าในส่วนของเทคโนโลยี Snapdragon แปด Gen สองเนี่ยถือว่าดีจริงนะครับ รับมือกับเกมกินสเปคสูงๆอย่าง Genshin Impact ได้สบายๆเลย
Teamwork is dreamwork. Nice and spicy.
As one with wind and cloud.
ห้องนี้เป็นอีกหนึ่งห้องนะครับที่ส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างง่ายทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าบอสตัวนี้เป็นบอสที่ยืนอยู่กับที่ให้เราตีเลย ความยากของบอสตัวนี้อยู่ในเรื่องของการที่ว่า damage ของเขาค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าเราเลือกทีมไม่ดีเนี่ยเราจะมีโอกาสในการตายสูง มันทำให้ปัญหาของห้องนี้หลักๆแล้วเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องของการทำ damage นะครับ เพื่อว่าใช้ทีมลักษณะแบบไหนสุดท้ายแล้วก็จะทัน แต่ว่าปัญหามันจะย้ายไปอยู่ที่ว่าเราตายก่อนที่เราจะสามารถฆ่าบอสได้ ดังนั้นส่วนตัวผมก็เลยแนะนำทีมนี้เลยนะครับ ทีมนี้บอกเลยว่าเป็นหนึ่งทีมนะครับที่มี damage single target ที่ค่อนข้างสูง อาจจะไม่ได้สูงอะไรมากเมื่อเทียบกับทีม ห้า ดาว แต่ว่าเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเรียกได้ว่าสูงมากๆ เรามีตัว heal ถึง สอง ตัวเนาะคือตัวของเหยาเหยาแล้วก็ตัวของชิโนบุ แล้วก็ตัวละครที่ยืนสนามหลักๆเนี่ยก็จะเป็นตัวของเหยาเหยาซึ่งโดยปกติแล้วเราก็จะ build เอช พี ให้มันสูงๆอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าโอกาสในการตายของเรานั้นยากมากๆเนาะ เลือดเราก็เยอะอยู่แล้วแถมเรามี heal ถึง สองบ่อเลยทีเดียว เพราะงั้นบอกเลยว่าสามารถ face tank damage ของ monster ได้สบายๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับผู้เล่นมือถือมากๆ กด skill ของตัวละครให้พร้อมแล้วก็ยืนตีมอนไปเลยไม่ต้องหลบ damage ใดๆทั้งสิ้น บอกเลยว่าผ่านได้สบายๆมากๆ
Midnight Phantasmagoria!
Out of my way! Dissipate.
No, my... Let me weave you a verse. Huh?
Go get him, Uruguay!
อ่ะมาถึงห้องสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับห้องนี้เนี่ยโดยส่วนตัวผมก็ไม่มีเทคนิคอะไรเหมือนกัน เพราะโดยภาพรวมแล้ว monster มันค่อนข้างน้อยเนาะแล้วก็เกิดทีละตัว มันทำให้เรื่องของการ pack monster หรือว่าการใช้เทคนิคต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะครับหลักๆแล้วขอให้เราเลือกทีมให้ถูกต้องก็เป็นอันใช้ได้แล้ว โดยทีมที่ดีสำหรับห้องนี้คือทีมที่มี damage single target ค่อนข้างสูง ยกอย่างเช่นทีมของน้องฮูเต๋าหรือว่าทีมของน้องโยมิยะ หรือว่าใครจะใช้เป็นทีม Hyperbloom ก็ได้เหมือนกัน แล้วเราก็ไล่ฆ่า monster ไปทีละตัวได้เลย
Supporting fire!
Huh? Everybody stand back!
Brace yourselves. Out of my sight.
ห้องนี้อาจจะมีบางตัวละครเนาะที่มี potential ค่อนข้างสูงในการเคลมนิดหน่อยก็คือตัวของเวนตี้ เวนตี้เนี่ยค่อนข้างดีในห้องนี้เพราะว่าเวลาที่เขากด skill ultimate เนี่ยไอ monster wave ที่ สอง มันจะมารวมกันเองแบบสบายๆเลย มันทำให้เราสามารถทำ damage ใส่ monster สองตัวได้พร้อมกัน ซึ่งอันนี้ก็สร้างประโยชน์ให้เราได้เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะว่ามันไม่จำเป็นนะครับ ขอแค่ว่าเราเลือกทีมที่มี damage single target สูงๆแล้วไล่ฆ่าไปทีละตัวก็ได้ เพียงแต่ว่าสำหรับใครที่เป็นเวนตี้เนี่ยก็ใช้เวนตี้เข้ามาช่วย ก็จะช่วยทำให้เราสามารถผ่านห้องนี้ได้ไวมากขึ้น อ่ะตอนนี้เราก็เล่นมาถึงห้องสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งระหว่างเล่นในพอจอก็ปรับโหมด เอฟ พี เอส หกสิบ แล้วก็ปรับภาพระดับกลาง นอกจากนี้พอจอยังอัดหน้าจออีกด้วย ซึ่งก็ทำให้ระหว่างเล่นเนี่ยพอจอต้องเสียบสายชาร์จระหว่างเล่นไปด้วย โดยปกติแล้วการทำแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วมือถือมันมักจะร้อนนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยไม่ร้อนเลย ทั้งนี้เพราะว่าตัวเครื่องมีระบบ Bypass Charging ซึ่งช่วยทำให้ไฟฟ้าจากตัวของสายไฟเนี่ยส่งตรงไปที่ตัวเครื่องเลยโดยไม่ผ่านแบต มาทำให้แบตของเราไม่ร้อนแล้วก็สามารถเล่นเกมได้อย่างสบายๆ เพราะงั้นบอกเลยว่าสำหรับใครที่อยากเล่น Genshin Impact ในมือถือเนี่ย Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์มากๆ
Inconsiderate of me.
Teamwork is dreamwork. I got you covered.
Let's play.
Scare you? A gift for you. A grand surprise. I
ห้องนี้เอาตามจริงก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งห้องที่ค่อนข้างง่ายนะครับ เหมือน สิบสองขีดสอง ในห้องล่างเลย ก็คือบอสตัวนี้มันยืนนิ่งๆให้เราตี เพียงแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราไม่ผ่านเนี่ยมักจะเป็นเรื่องของ damage ที่บอสทำกับเรา จริงๆแล้วเพื่อนๆจะใช้เป็นทีมเหยาๆซิงชิวฟิชแล้วก็ชิโนบุเหมือนห้อง สิบสองขีดสอง ครึ่งล่างก็ได้ เพียงแต่ว่าที่ผมเปลี่ยนทีมเนี่ยเป็นเพราะว่าผมอยากให้เพื่อนๆเห็นทีมที่มันเป็นเวอร์ชันห้าดาวด้วย ทีมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่มีความปลอดภัยค่อนข้างสูง จากการที่นิวเลตเป็นตัวละครที่ เอช พี ค่อนข้างเยอะ และเราก็มีเดย่าในการแบ่งเบาภาระในเรื่องของ damage อีกทั้งตัวของนิวเลตเองเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการ heal ที่ค่อนข้างแรงมากๆ มันก็เลยทำให้ต่อให้ทีมนี้เนี่ยไม่มีตัว heal เลยแม้แต่ตัวเดียว มันก็ยังสามารถตัวตัวรอดจากห้องนี้ได้แบบสบายๆเลย เพราะฉะนั้นค่อนข้างแนะนำมากๆเลยนะครับอ้อแล้วก็สิ่งสำคัญในห้องนี้ก็คือพยายามอย่าใช้ทีมหินล้วนนะ เพราะบอสตัวนี้มีค่าความต้านทานหินที่สูง ใครจะเอาอิโต้มาจบห้องนี้ก็ระมัดระวังด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะและนี่คือทั้งหมดนะครับของทีมที่ผมแนะนำให้เอามาใช้นะครับในการผ่าน Spiral Abyss ในเวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง นี้อ่ะและคลิปนี้เนี่ยก็มาจาก feedback ของทุกคนนะครับว่าอยากเห็นผมเล่นในส่วนของ Genshin หรือว่า Honkai Star Rail ด้วยมือถืออีกหนึ่งรอบ เพราะงั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่เป็นผู้เล่นมือถือแล้วก็อยากได้คอนเทนต์แบบนี้อีกนะครับทั้งในส่วนของ Genshin Impact แล้วก็ Honkai Star Rail เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปไว้ด้วยละกัน ไว้พอจะมีโอกาสเมื่อไหร่ก็จะกลับมาทำแบบนี้ให้อีกเรื่อยๆนะครับอ่ะแล้วก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับกับตัวของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra ใครที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับมือถือเครื่องนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถไปดูกันได้ที่ลิงก์ภายในคอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับอ่ะแล้วก่อนจะจากกันไปนะครับพอจอขอประชาสัมพันธ์นิดนึงละกันสำหรับงาน Thailand Game Show หรือว่า ที จี เอส สองพันยี่สิบสาม เนี่ยพอจอจะไปวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับโดยพอจอจะไปสิงอยู่บูธ Online Station ตั้งแต่เวลาเที่ยงจนถึงบ่ายโมงเนาะดังนั้นสำหรับใครก็ตามที่อยากมาพูดคุยกับพอจออยากมาสอบถามอะไรเกี่ยวกับพอจอเนี่ยก็สามารถแวะมาหาพอจอกันได้ใครสะดวกเวลานั้นก็อย่าลืมแวะมาหากันละกันนะครับพอจอรอทุกคนอยู่นะส่วนว่าในคลิปหน้าพอจอจะคอนเทนต์อะไรมาฝากทุกคนอีกเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันละกันนะครับสำหรับวันนี้พอจอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ